คลิปนี้ครับเป็นแนวทางลาวพัฒนาของแม่นางเงือก ประจำมื้อนี้ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แม่นางเงือกให้เด่น แปด เก้า สอง แปด เก้า แปด สอง เก้า สอง แปด สาม สอง สาม เก้า สาม นะครับ ตามตัวเป็นให้ แปด เก้า สอง และ แปด สอง สาม เด้อพี่น้อง เป็นเพียงแค่แนวทางครับ อ่า เห็นข้างล่างบอมาลัยน้ำใจกรุงไทยนะเด้อ <laughs> โอ้ เคยมีผู้ให้มาลัยน้ำใจมาอยู่ครับ มาสามร้อยละพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นถือนำ อ่า เพียงแค่แนวทางเด้อ ขอให้ท่านโชคดีครับ